สวัสดีครับนะครับ เข้าสู่ช่วงถามยางงี้ตอบยางงายนะครับ EP นี้ EP ที่ 21 นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์ของข้อนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าวันที่ 1 ตุลา62 นะครับ กิจการจ่ายค่าโฆษณา 36,000 บาท สำหรับรอบระยะเวลา 1 ปี โดยกิจการบันทึกเป็นค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า โดยในวันที่ 31 ธันวากิจการจะปรับปรุงบัญชีอย่างไร แสดงว่าข้อนี้นะครับเป็นลักษณะของการที่เราจ่ายค่าโฆษณา ไปล่วงหน้า 1 ปีนะครับ จากโจทย์เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยจ่ายค่าโฆษณา 36,000 บาท เป็นระยะเวลา 1 ปี ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ อาจารย์บอกแล้วให้พวกเราเนี่ยทำเส้นไทม์ไลน์ ถ้าเป็นการปรับปรุงนะครับ จ่ายล่วงหน้ารับล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะให้เราทำเส้นไทม์ไลน์หรือเราจะปรับปรุงอะไรที่เกี่ยวข้องกับจำนวนเงินในรอบบัญชีนี้รอบบัญชีหน้าอะไรแบบนี้ให้เขียนเส้นไทม์ไลน์เสร็จแล้วแบ่งครึ่งนะครับ จากวันที่ 31 ธันวา เราแบ่งครึ่งนะครับ อย่างสมมุติค่าโฆษณาเนี่ยในปีนี้เราจะเรียกว่าค่าโฆษณาใช่ไหมครับ ในปีหน้าเราจะเรียกว่าค่าโฆษณา จ่ายล่วงหน้า ปีนี้กับปีหน้า ทีนี้ ยอดของค่าโฆษณากับค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเราต้องหาเงินให้ได้ว่ามันเป็นมูลค่าของค่าโฆษณาปีนี้เท่าไหร่ ปีหน้าเท่าไหร่ เพราะว่ามันรวมกันอยู่ 36,000 ใช่ไหมครับ 36,000 เป็นของระยะเวลา 1 ปีนะครับ ดังนั้นเราก็เอา 12 หาร เพราะว่าเราต้องการ 12 เดือน ถูกต้องไหมครับ 1 ปีมี 12 เดือนนะครับ เอา 12 หารก็ตกประมาณเดือนละ 3,000 บาท จาก 1 ตุลาครับ ก็จะไปครบ 1 ตุลาของอีกปีหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้เราปรับปรุง 31 ธันวา เดือนละ 3,000 จาก 1 ตุลาครับนับไปครับ ตุลา พฤศจิกา ธันวา 3 เดือนครับ เดือนละ 3,000 ก็เป็น 9,000 ดังนั้น อีก 27,000 นะครับ เพราะว่าทั้งหมดมัน 36,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้นอีก 27,000 เนี่ยจึงเป็นของปีหน้า ทีนี้การปรับปรุงเนี่ยง่ายๆเลยเนี่ยให้เราดูว่าวันที่เขา ทำการบันทึกเขาบันทึกแบบไหน วันที่บันทึกคือบันทึกแบบจ่ายล่วงหน้าเห็นไหมครับ แสดงว่า เขาบันทึกในส่วนนี้ไปแล้ว เห็นไหม บันทึกส่วนนี้ไปแล้วนะครับใครให้ดูเขาบันทึกส่วนนี้ไปแล้ว ดังนั้นค่าโฆษณา 9,000 บาทจึงยังไม่ได้ถูกบันทึกลงไป เพราะเขาบันทึกจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว 27,000 นึกออกไหม ค่าโฆษณาเป็นค่าใช้จ่ายครับเวลาเราจะบันทึกบัญชีต้องเดบิตค่าโฆษณา 9,000 เราไม่ได้บันทึกเนาะเพราะเราบันทึกเกินไปคือ 36,000 ดังนั้นเราจะบันทึกค่าโฆษณา 9,000 บาท และเราก็จะเครดิตค่าโฆษณา จ่ายล่วงหน้า อ้าวโทษทีนะครับชื่อผิดนะครับเนี่ยโอ้โหแต่แล้วไม่มีใครทักใครท้วงเลย นะ ถ้ามันเป็นค่าใช้จ่ายจะเรียกว่าจ่ายล่วงหน้าถ้าเป็นรายได้จะเรียกว่ารับล่วงหน้า นะครับ อันนี้เราจ่ายค่าโฆษณาเนาะโอ้ยไม่มีใครทักเราเลยนะครับดังนั้นเครดิตก็ต้องเปลี่ยนเป็นค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า นะครับในมูลค่าที่เรา ยังไม่ได้บันทึกคือ 9,000 บาทดังนั้นเราก็จะต้องตอบข้อกอไก่เจอปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับ เพราะว่าข้อนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ แต่จริงๆแล้วชื่อบัญชีอันนี้มันก็ไม่ใช่ <laughs> เป็นคำตอบแต่ก็เป็นคำตอบที่ผิดอีกนะอันนี้ก็ไม่เอานะครับโทษทีนะครับนี่ก็เป็นเรียกว่าค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ ตอบคำถามมายังสามารถที่จะตอบถูกนะครับน่าจะเห็นใจว่าอาจารย์คงทำผิดเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องขออภัยด้วยนะ ข้อต่อไปจะระวังอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามเรียนบัญชีของริชาร์ดไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางนะครับ Facebook ก็ดี YouTube ก็ดีนะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่าถ้ามีประเด็นคำถามตรงไหนสงสัยสามารถสอบถามมาได้ ใน คอมเมนต์นะครับทั้ง Facebook ก็ดีหรือ YouTube ก็ดีนะครับหรือจะ inbox มาก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตอบคำถามให้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาส ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ